มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน สามตัวเน้นๆ เลขนี้เตรียมขาดตลาดแน่ แม่น้ำหนึ่งใบ้หวยงวด สิบหก มิถุนายน จากกรณีที่เกิดความโกลาหล แม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบ้หวยคนดัง ให้เลขตรงๆแบบไม่กัก จนคนซื้อกันไปแล้วถูกกันเป็นว่าเล่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกิดเหตุการณ์ที่เจ้ามือใบ้หวยมือใหม่ไม่รู้เรื่อง ไม่ยอมอั้นเลขแม่น้ำหนึ่ง จนเจ้ามือหวยเจ๊ง ปิดบ้านหนีตอกย้ำดีกรีความแม่นของแม่น้ำหนึ่งสุดๆ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฟซบุ๊กแม่น้ำหนึ่งแปดแปด เจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดัง ซึ่งช่วงหลังสามารถใบ้หวยแม่นหลายงวด มีการโพสต์ปล่อยเลขเด็ดประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ดังนี้การแก้บนปู่อนันตนาคราช ขณะที่พี่ลิต้าไล่ลำก็นำดอกไม้มาถวายสองครั้ง ให้ทั้งหนึ่งและแม่นับรวมกันได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กลีบ เดี๋ยวจะมาทำคลิปนับให้ดูนะคะ วันนี้มีแบบทดสอบและมีกำลังใจเกิดขึ้น รอบหน้าขอให้ปังกว่านี้นะครับ สาธุ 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 ปลอ มีความเชื่อส่วนบุคคลของหนึ่งคือ หนึ่งเชื่อและศรัทธาในปู่พญานาค แต่หนึ่งไม่เชื่อว่าท่านจะมาทรงในร่างกายของคนที่มีกิเลสตัณหา มีแต่ความสกปรก ศรัทธาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่ทำให้เรามีแรงต่อสู้กับปัญหา ขอให้ทุกคนจงสำเร็จ ด้านแฟนคลับแม่น้ำหนึ่ง ต่างโพสต์สาธุสาธุหลังเห็นเลขเด็ดสามตัวเน้นๆรอบนี้ หลังจากนี้คาดว่าเลข ห้าเจ็ดแปด คงเกลี้ยงแผงอย่างรวดเร็ว หรือคนจองไม่อั้นอย่างแน่นอน ทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิตโปครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ